สถานการณ์ในตุรกีคลี่คลายลงแล้วนะครับหลังจากทหารกลุ่มหนึ่งพยายามก่อรัฐประหารแต่ว่าไม่สำเร็จนะครับแต่ว่าก็สร้างความเสียหายปรากฏอยู่ทั่วประเทศ บริเวณรอบกองบัญชาการทหารสูงสุดในเช้าวันนี้ครับกลับสู่สถานการณ์ที่เกือบเป็นปกติยังมีทหารกลุ่มหนึ่งประจำการพร้อมอาวุธหลังจากเมื่อคืนนี้ทหารกลุ่มหนึ่งพยายามก่อการรัฐประหารจึงเกิดการปะทะกันระหว่างทหารฝ่ายพยายามจะยึดอำนาจกับกองกำลังของฝ่ายรัฐบาลทำให้อาคารนั้นเสียหาย โดยอาคารรัฐสภาเป็นเป้าหมายยึดครองของกลุ่มทหารที่ก่อการรัฐประหารก็ได้รับความเสียหายเช่นเดียวกัน นอกจากนี้ครับยังมีรถยนต์อีกหลายคันที่เสียหายบนถนนอาตาเติร์ก สำนักข่าวอนาโดลูของตุรกีรายงานว่าทหาร สองร้อย นายถูกปลดอาวุธและประกาศยอมจำนนที่กองบัญชาการทหารสูงสุดหลังจากความพยายามก่อรัฐประหารไม่
Teslim oluyorlar. Boğaziçi Köprüsü'nde en son şu oldu.
สำเร็จนะครับ แต่ก็ยังไม่ ชัดเจนว่าทหาร
Tank atışı yapıldı.
จำนวนนี้
Orada bekleyen toplumsal müdahale aracına, TOMA'ya.
รวมอยู่ในกลุ่มทหาร หนึ่งพัน ห้าร้อยหกสิบสาม
E, durumun devam ettiği bilgisi var.
นายที่ถูกควบคุมตัวทั่วประเทศด้วยหรือ
E, dolayısıyla e, şu an itibariyle var.
ไม่ มีรายงานว่ามีผู้
E, dolayısıyla e,
เสียชีวิตจากการปะทะกันระหว่างการ
biz de burada da çünkü bazı yapılanmalardan bahsediliyordu.
ก่อรัฐประหารอย่างน้อยเก้าสิบ คนนะครับและบาดเจ็บอีกประมาณหนึ่งพัน
E, ve bununla ilgili olarak da
หนึ่งร้อย ห้าสิบสี่ คน
e, şu an için e, verilen